เล่าสู่กันฟัง มาติดตามภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนางสาวตรีนุชเทียนทองเมื่อวานนี้ท่านไปเปิดโครงการ Kick Off สานพลังความร่วมมือเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์และยกระดับสิทธิแรงงานสู่การเติบโตเศรษฐกิจไทย ที่ยั่งยืนนะคะจัดที่โรงแรม The Velo Hotel and บี เอ็ม เอ็กซ์ Bump Track จังหวัดสระแก้วค่ะโดยมีรองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วผู้บริหารของกระทรวงแรงงานแล้วก็องค์การระหว่างประเทศอย่างสหภาพยุโรปโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยผู้แทนรัฐบาลสวีเดนผู้แทนองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานเข้าร่วมงานนะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็กล่าวว่าในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านแรงงานกระทรวงแรงงานตระหนักดีว่าการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ด้านแรงงานนั้นเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องดำเนินงานอย่างจริงจังและต่อเนื่องมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าแรงงานทุกคนไม่ว่าจะมีสัญชาติใดหรือทำงานในภาคส่วนใดต้องได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายและต้องไม่ตกเป็นเหยื่อของการแสวงหาประโยชน์กระทรวงแรงงานได้ดำเนินห้ามาตรการสำคัญเต็มรูปแบบคือยกระดับการคุ้มครองแรงงานและการบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงานข้ามชาติและกลุ่มเปราะบางบูรณาการทำงานกับทุกภาคส่วนยกระดับมาตรฐานแรงงานสากลส่งเสริมความรู้และความตระหนักรู้ต่อสาธารณะนอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพูดคุยให้คำแนะนำเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคม นำนักกายภาพบำบัดมาให้คำแนะนำในการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดจนเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพซึ่งอยู่ในความดูแลของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญญประเทศจำนวนสามรายรายแรกคือนายเหลือซื้อจริงปัจจุบันอายุห้าสิบสี่ปีค่ะเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทุพพลภาพเนื่องจากพลัดตกจากรถบรรทุกกระดูกสันหลังบริเวณคอหักและเลื่อนกดทับเส้นประสาทเดินไม่ได้ติดเตียงสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกายร้อยละแปดสิบได้รับสิทธิ์เป็นผู้ทุพพลภาพตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาสิบห้าปีรายที่สองคือนายแหวนพ่อสีขาปัจจุบันอายุหกสิบเก้าปีค่ะซึ่งเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าทุพพลภาพจากอุบัติเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์ตกข้างทางเป็นเหตุให้กระดูกสันหลัง ระดับคอและไขสันหลังบาดเจ็บสามารถสื่อสารได้เดินได้สูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกายร้อยละห้าสิบสองได้รับสิทธิ์เป็นผู้ทุพพลภาพตั้งแต่สองมีนาคมสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ สองพันสี่ร้อย บาทตลอดชีวิต รายที่สาม คือนายวรวุฒิจานโพปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทุพพลภาพจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เลือดออกในสมองผ่าตัดสมองนอนติดเตียงให้อาหารทางสายยางสื่อสารออกเสียงไม่ได้สูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกายร้อยละเจ็ดสิบได้รับสิทธิ์เป็นผู้ทุพพลภาพตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทตลอดชีวิตนางสาวตรีนุชยังกล่าวด้วยว่ากระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมนั้นมีภารกิจสำคัญในการสร้างหลักประกันการดำรงชีวิตและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนในมาตราใดก็ตามทั้งนี้ในกรณีของผู้ประกันตนที่เป็นผู้ทุพพลภาพสำนักงานประกันสังคมมีสิทธิประโยชน์ที่จะช่วยให้ผู้ประกันตนกลุ่มนี้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเท่าเทียมกับทุกคนในสังคมค่ะ เล่าสู่กันฟัง